สวัสดีครับผม ซี เอ็ม ชัยยานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่มีอยู่ สาม แปลงที่แบ่งขาย แปลงที่หนึ่งมีอยู่ สิบ ไร่ เจ็ดสิบ ตารางวาครับ แปลงที่สองมี แปด ไร่ สอง งาน หก ตารางวาครับ แปลงที่สามมีอยู่ สอง ไร่ เก้าสิบสี่ ตารางวา แต่ละแปลงเป็นเจ้าของเดียวกันแบ่งขาย แต่ละแปลงก็ขายยก ไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาท ราคาก็ยังต่อรองเจ้าของได้โดยตรงครับผม พื้นที่ตรงนี้เป็นเนินเขา แล้วก็เป็น วิวภูเขา วิวดอยหลวง ดอยนาง เอกสารเป็นโฉนดคุดแดง เหมาะที่จะทำพวก รีสอร์ท โฮมสเตย์ บ้านพักต่างอากาศหรือซื้อเก็งกำไร พื้นที่ตรงนี้เป็นวิวภูเขาที่สวยที่สุดระดับต้นๆของอำเภอเชียงดาว พื้นที่มีวิวดอยหลวงดอยนางชัดเจน พื้นที่ตรงนี้เหลือเพียงสามแปลงเท่านั้น แปลงอื่นๆส่วนมากเจ้าของก็เป็นคนต่างจังหวัด แล้วก็เป็นนายทุนที่มาซื้อไว้ ที่จะปลูกบ้านหรือว่าซื้อเก็งกำไรกันไว้เรียบร้อย ก็เหลือสามแปลงเท่านั้นที่สวยๆนะตอนนี้ที่ผมเสนอ ตอนนี้คือ วิวโดยรอบของพื้นที่ก็เป็นวิวภูเขาทั้งหมด ในพื้นที่ครับ ในพื้นที่ก็ เป็นต้นลำไยที่เจ้าของปลูกไว้เต็มพื้นที่แล้วก็ต้นกล้วย ติดถนนดินแต่ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยก็รอทางอบต.หรือว่าทางเทศบาลของ เชียงดาวนะครับ มา มาทำเป็นถนนลาดยางให้ รอมีผู้คนมาปลูกบ้านอยู่อาศัยเบื้องต้น แต่ก็ห่างถนนลาดยางไม่ไกล แปลงสองไร่นะครับ แปลงสองไร่นี้ห่างถนนลาดยางประมาณ สี่ร้อย เมตร แปลงสิบไร่นะครับ ตอนนี้ห่างถนนลาดยางอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าเมตร แล้วก็แปลงที่แปดไร่ก็ห่างถนนลาดยางประมาณ สองร้อย เมตร ตอนนี้ผมยืนอยู่ในพื้นที่ สิบ ไร่ก็วิวภูเขาก็จะประมาณนี้ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตรงหน้า เป็น เป็นวิวภูเขาของดอยหลวง ด้านขวามือที่ต่ำลงอีกนิดก็จะเป็นวิวภูเขาดอยนาง ต้นลำไยนี้ก็จะปลูกไว้ประมาณ สอง ปี ก็เต็มพื้นที่แต่ละแปลง ตอนนี้เป็นแปลงที่ สิบ ไร่ นะครับ วิวบรรยากาศชัดเจน เหมาะที่ทำบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศอะไรมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่แปลงที่ แปด ไร่ตอนตรงนี้นะครับ วิวบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายด้วยรอบของพื้นที่แล้วก็มีภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเพิ่มเติม ตอนนี้ผมกำลังจะเดินลงไปแปลงที่สองไร่ เอกสารทุกแปลงก็พร้อมโอนได้ทันทีและก็ต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรง ติดถนนหน้ากว้างทุกแปลงครับผม พื้นที่ที่จะขายเสนอขายตอนนี้นะครับ พื้นที่แต่ละแปลงห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝาง หนึ่ง กิโลเมตร ห่างทางหลวง หนึ่งสามห้าเก้า เส้นเก่าเส้นอำเภอเชียงดาวก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เดินทางเข้าออกสะดวก ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร เดินทางสบายสะดวกสบาย เหมาะที่ซื้อเก็งกำไร พื้นที่ทั้งสามแปลงเป็นเจ้าของเดียวกันโฉนดถูกต้องแบ่งแยกเรียบร้อยก็พร้อมโอนได้ทันทีทุกแปลง ตอนนี้ผมกำลังเดินลงไปแปลงพื้นที่สองไร่ ก็บรรยากาศแต่ละแปลงก็มีวิวภูเขาทุกแปลง วิวเดียวกันทุกแปลง ราคาก็ยังต่อรองเจ้าของได้โดยตรงทุกแปลง วิวสวยมากนะครับตรงนี้สำหรับท่านที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ วิวโดยรวมของพื้นที่ก็มีวิวภูเขารอบๆพื้นที่บรรยากาศดีๆ ตอนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง บรรยากาศช่วงนี้เชียงใหม่มีฝนตกและอากาศหนาวๆเลยนะครับ พื้นที่บรรยากาศดีมากเหมาะที่จะซื้อไว้เก็งกำไรทำบ้านพักต่างอากาศพื้นที่แต่ละแปลงติดถนนหน้ากว้างครับผม แล้วก็ติดถนนสองด้านของที่ดินทุกแปลง วิวก็ได้วิวเดียวกันทุกแปลงนะครับ ครับสำหรับท่านที่มองหาที่อำเภอเชียงดาวลองติดต่อเข้ามาได้ วิวสวยๆแบบนี้นะครับ หายากมากของอำเภอเชียงดาว ถือว่าแปลงนี้นะครับทั้งสามแปลง เป็นวิวที่สวยที่สุดของอำเภอเชียงดาวหรือว่าอันดับต้นๆได้เลยทีเดียว และเหลือเพียงสามแปลงเท่านั้นที่ประกาศขายอยู่ณตอนนี้ สำหรับท่านที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ และผมขอเพิ่มเติมนะครับ ที่อำเภอเชียงดาวมีอีกหลายแปลง แต่ว่าสวยๆแบบเนี้ยที่ผมดูนะครับ มีอยู่สามแปลงนี้เท่านั้นที่ยัง ยังคงเหลืออยู่นะตอนนี้ และราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิด หนึ่งล้านสองแสนต่อไร่ อยู่ใกล้ อำเภอเชียงดาวแล้วก็พวกโลตัส เซเว่น ร้านอาหารครบครันเลยทีเดียว สำหรับท่านที่สนใจซื้อไว้เก็งกำไรก็ติดต่อเข้ามาได้ และราคาดีๆมากนะครับตรงนี้ ครับสำหรับดอยหลวงและดอยนางก็อยู่ทางทิศตะวันตกของทุกแปลง ทั้งสามแปลง ขอย้ำนะครับแต่ละแปลง แปลงที่หนึ่งมีอยู่สิบไร่ เจ็ดสิบ ตารางวา ต้องการขาย หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อไร่ แปลงที่สองมีอยู่แปดไร่ สองงาน หก ตารางวา ต้องการขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อไร่ และแปลงที่สามมีอยู่สองไร่ เก้าสิบสี่ ตารางวา ราคาเดียวกันเลยครับผม หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบล เชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ราคาทุกแปลงสามารถต่อรองเจ้าของได้โดยตรง ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ ลองนัดชม สักหนึ่งวันนะครับ นัดล่วงหน้า ขอบคุณมากครับที่รับชม ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ลองชมภาพแต่ละมุมของพื้นที่ไปยาวๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ